สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy ยินดีต้อนรับทุกท่านช่องนี้มีหลากหลายให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสมทุกท่าน ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหรียญสะสม ธนบัตรสะสม วันนี้พี่จอยขอพูดถึงธนบัตรเก่าๆกันบ้างนะคะ เป็นธนบัตรก็ไม่เก่ามากนะคะ เป็นธนบัตรชนิด สิบสาม เป็นธนบัตรชนิด ห้าสิบ บาท ที่มีใช้จ่ายหมุนเวียนในปัจจุบัน แต่ปัจจุบันก็คงจะหายากมากๆแล้วนะคะ ธนบัตรหมุนเวียนแบบที่ สิบสาม ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะคะ ที่พี่จอยนำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมวันนี้นะคะ น่าสะสมมากๆเลยนะคะ ปัจจุบันก็อย่างที่บอกหายากมากๆนะคะธนบัตรชนิดนี้เริ่มออกใช้ครั้งแรกนะคะ ในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยห้า ห้าร้อยสามสิบ เพื่อนะคะร่วมเฉลิมฉลองงานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปี จึงมีการนำภาพเหตุการณ์ หรือเรื่องราวที่สำคัญสำคัญ นับแต่แรกสถาปนากรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวง จนไปถึงการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตย มาเป็นภาพประธานด้านหลังนะคะ เพื่อนๆจ๋า สวยงามนะคะ เพื่อนๆมีไหมคะ ใครมีก็เอามาบอกกล่าวเล่าความให้กับพี่จอยฟังได้นะคะ เก็บตอนนี้ก็มีราคานะคะ มีราคาก็อยู่ที่ สามร้อย บาท สามร้อย บาท สามร้อย กว่าบาทขึ้นไป ถ้าเป็นธนบัตรใหม่ๆนะคะ อย่างที่พี่จอยถืออยู่นี้ก็เป็นธนบัตรที่ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานนะคะ ใหม่นะคะ เป็นธนบัตรที่ใหม่ แต่ก็แปลกอยู่ตรงที่มีหมึกซึมนะคะ มีหมึกซึมอยู่ออกมาด้านหลังนะคะรายละเอียดธนบัตรแบบ สิบสาม ชนิดราคา ห้า บาท ภาพประธานด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมฉายาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ รัชกาลที่เก้า อ่า ทรงเครื่องแบบจอมทัพ ทรงฉลองพระองค์คลุยนะคะ ด้านหลังนะคะ พระประธานบ้านหลังก็จะเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวณอาคารรัฐสภา และที่นั่งอนันตสมาคม ก็จะประมาณนี้นะคะ สวยงามมาก แต่พี่จอยก็ว่าอาจจะมีความแปลกอยู่ตรงที่มีหมึกซึมออกมาด้านหลังนะคะ เพื่อนๆสังเกตบ้างไหมคะ แบบนี้เลยนะคะ มีหมึก ไม่ทราบว่าจะมีทุกธนบัตรหรือเปล่านะคะ แต่พี่จอยสองธนบัตรนี้ก็จะมีหมึกซึมอยู่ด้านหลังนะคะ พี่จอยเพียงแต่จะมาบอกให้เพื่อนๆ ถ้าพบเจอก็เก็บเลยนะคะ ธนบัตรหายากมากนะคะ ธนบัตรรุ่นนี้ เราเก็บไว้ก็มีราคานะคะ ถ้ามีการซื้อขายกันก็อยู่ที่สามร้อยหรือสามร้อยกว่าบาทนะคะ เพื่อนๆจ๋า ธนบัตรชนิดราคาห้าบาทแบบสิบสามนะคะ พี่จ้อยเคยพูดเสมอมานะคะ การเก็บคือการออม ออมวันนี้เรามีกินมีใช้ในวันข้างหน้า ออมวันนี้เพื่อให้ลูกหลานได้ศึกษาในอนาคต ออมวันนี้อ่ะเพื่อที่เราจะต่อยอดทำกำไรในวันข้างหน้าก็ได้นะคะ เพื่อนๆจ้าขอบคุณมากมาย เพื่อนๆที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้กับพี่จอยด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายที่รับชม ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะคะ เพื่อนๆจ๋าเมนใต้คลิปไว้นะคะ แล้วพี่จอยจะได้อ่าไปหาเพื่อนๆได้ง่ายขึ้นนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ